นะคือชีวิตของเราทุกคนเนี่ยมันสัมพันธ์กันเหมือนระบบนิเวศนะ
ครับ
ชีวิตที่ดีของคุณมันดีโดยที่คุณเบียดเบียนคนอื่นมากน้อยแค่ไหน แล้วคุณก็ต้องรู้ว่าต่อให้มันเป็นเมืองเมืองมันก็สร้างอยู่บนระบบธรรมชาติ
ครับ
แล้วคุณต้องรู้ว่ากรุงเทพเป็นที่ลุ่มที่ดอนที่น้ำท่วมผมไม่ได้อยากจะมาอธิบายว่าแล้วกรุงเทพนั้นจะดีสำหรับคุณหนึ่งคนคนคนหนึ่งคนคำถามคือ
อืม อืม ดีกันทุกคน
ว่ากรุงเทพมันจะดีสำหรับทุกคนได้ยังไง
อืม ครับ วันนี้เราก็อยู่กับอาจารย์พิชญ์ พงษ์สวัสดิ์นะครับ อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ เราเห็นภาพอาจารย์จากสื่อต่างๆนะว่าอาจารย์เป็นนักนักรัฐศาสตร์ที่หันมาสนใจเรื่องของการออกแบบผังเมือง
ครับ
ออกแบบเมืองครับ
ครับ
อาจารย์มีจุดเริ่มต้นอะไรยังไงถึงเข้ามาจากนักรัฐศาสตร์จากนักการเมืองการปกครองเนี่ยถึงเข้ามาจับประเด็นตรงนี้แล้วออกมาพูดถึงในสังคมมากขึ้นนะครับ
ครับก็ คือจริงๆแล้วเนี่ย ก็เอาเรื่องส่วนตัวก่อนไปถึงวิชาการก็ได้นะครับคือ
ครับ
ผมก็เป็นคนผมเป็นคนกรุงเทพตั้งแต่เกิดนะครับ
ครับ อืม
ก็ไม่ไม่ไม่ได้ รู้สึกอะไรแปลกประหลาดกับเมืองเท่าไหร่ไม่เคยมีโมเมนต์ที่แบบโอ้เข้าเมืองมาแล้วตื่นตาตื่นใจผมเกิดสุขุมวิทด้วยนะฮะฉะนั้นก็แบบ
ครับ อืม กลางเมืองเลย
เป็น city boy ของจริงนะครับแล้วก็
<laughs> ครับ
จริงๆชีวิตมันมาเปลี่ยนตอนประมาณสักปีปีสองปีสาม นะครับก็ไปเจออาจารย์รุ่นพี่ตอนนั้นเป็นรุ่นพี่
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์อยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับมันเข้ามาสู่เรื่องเมืองเนี่ยผ่านเรื่องสำคัญสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องทฤษฎี
อืม
นะครับทฤษฎีเกี่ยวกับ มาร์กซิสนะครับตอนนั้นก็เริ่มเสื่อมความนิยมลงนะครับผมเริ่มเรียนหนังสือมา
ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สามสิบสองเนี่ย
สามสิบสามสอง
นะครับเศรษฐศาสตร์การเมืองก็ปิดตัวนะครับแต่ว่าก็ยังอ่าน
ครับ
ทฤษฎีโน่นนี่ก็มีรุ่นพี่คนก็เราก็เลยอ่านงานที่เกี่ยวกับเรื่องทุนนิยมเรื่อง
อืม
ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคมประวัติศาสตร์ทุนนิยมประวัติศาสตร์อะไรพวกนี้กับ นั่นคืออาจารย์ชลทิศธีราทิตินะครับตอนหลังก็มาเป็น อาจารย์ที่คณะเป็นรุ่นพี่ด้วย
ครับ
แกก็แนะนำให้อ่านหนังสือ กับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอ่านก็คืองานประวัติศาสตร์
ครับ อืม
โดยเฉพาะงานของอาจารย์ธิดาสารยาเนี่ยซึ่งเป็นอาจารย์ ที่คณะอักษร
ครับ
ท่านทำประวัติศาสตร์เมืองเยอะนะครับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็
อืม
มันก็ซึมซับเข้ามานะครับเผอิญตอนปีสี่เนี่ยเราก็เริ่มเขียน
ครับ
งานมันต้องมีคล้ายๆ senior project อะเป็น
อืม
วิชาสัมมนานะครับแล้วก็ เป็นวิชามันเป็นกึ่งสัมมนาแต่มันชื่อวิชารัฐและสังคมไทย ผมเขียนประวัติศาสตร์
อืม
ตระกูลผมส่งนะครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ของชุมชนเล็กๆชุมชนหนึ่งที่อยู่อยู่กลางเมืองกรุงเทพเพราะบ้านผมเนี่ย
ครับ
เข้ามาอยู่กรุงเทพแต่ประมาณรัชกาลที่สาม
อืม
ครับบ้านผมเนี่ยคือบ้านที่เขาเรียกว่าบ้านสาย ต้นตระกูลผมอยู่ที่บ้านสายสกุลรามโกมุตเนี่ยเป็น
ครับ
หมู่บ้านที่เหมือน craft village นะครับอยู่ติดกับบ้านครัวขอโทษอยู่ติดกับป้อมมหากาฬ
อ๋อป้อมมหากาฬ
นะครับ ป้อมมหากาฬเนี่ยซึ่งเป็น ตอนนี้ทุกคนก็รู้จักที่ถูกไล่รื้อไป
เป็น กลายเป็นสวนดอกไม้
นะ บ้านที่ติดกันเนี่ยมันก็ทำหน้าที่ทำสายรัดประคต
<laughs> ครับ
นะครับคือมันจะมีตลาดใหญ่อยู่ที่วัดสุทัศน์ตรงนั้นนะแล้วก็ก็จะมีหมู่บ้านสมัยโบราณอยู่หลายหมู่บ้านนะฮะ
อืม ครับ ครับ
ตระกูลผมเนี่ยทำสายรัดประคตพระ
อืมอืม
ตั้งแต่เด็กผมก็เคยช่วยคุณย่าทำนะครับแต่ตอนหลังคุณย่าก็ย้ายมาอยู่สุขุมวิท อ่าฉะนั้น ผมก็เขียนงานสุดท้ายตอนปปีปตรีเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับ ความเปลี่ยนแปลงของของหมู่บ้านผม
ครับ
นะครับผมก็ส่งมาให้รุ่นพี่ผมตอนนั้นเขาไปเรียนต่อต่างประเทศแล้ว
อืม
เขาก็บอกว่าไอ้สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเรียกว่า urban study นะแต่ผมไม่ได้เคยเรียนสถาปัตย์แล้วผมก็ไม่รู้ว่าสถาปัตย์มันมีสาขาอะไรพวกนี้เพราะผมไม่ได้ผมไม่ได้มาในสายออกแบบผมไม่ได้สนใจเรื่องการออกแบบเมืองโดยตรงผมสนใจเรื่องนโยบายเมืองหรือชุมชน
อืม ครับ อืมอืม ครับ
นะครับ ก็มันก็เลยทำให้ผมเริ่มสนใจเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ
อ่าแล้วคราวนี้ลองกลับเข้ามาถึงกรุงเทพของเราครับเมืองหลวงของเราอาจารย์ให้คะแนนกี่เปอร์กี่คะแนนดีเต็มร้อยกับกับเมืองลักษณะของความ
ครับ
perfect ในมุมมองของอาจารย์พิชญนะครับ
ผมไม่สนใจนะ
ไม่สนใจ
ผมรู้สึกคือผมรักกรุงเทพผมรักในแบบที่มันเป็นแต่ผมก็อยากให้มันดีขึ้น
<laughs> ครับ อืม
นะครับผม ไม่ได้รู้สึกเหมือนกับว่าโหกรุงเทพนี่มันเลวร้ายจนอยู่ไม่ได้
ครับ
สิ่งที่มันน่าสนใจคือเราจะมีชีวิตอยู่กับ
อืม
คนที่หลากหลายในกรุงเทพอย่างมีความสุข
อืม
โดยที่ไม่กินชีวิตของคนอื่นได้ยังไง
อืม
นะคือชีวิตของเราทุกคนเนี่ยมันสัมพันธ์กันเหมือนระบบนิเวศนะ
ครับ
อ่าอยู่กับมูลนิธินี่เขาพูดอะไรมันเป็นระบบนิเวศคือชีวิตคนเรามันเหมือนระบบนิเวศนะครับ
<laughs> ครับ
ใช่ไหมก็คือ คุณเบียดเบียนกัน
อืม
ชีวิตที่ดีของคุณมันดีโดยที่คุณเบียดเบียนคนอื่นมากน้อยแค่ไหน คนอื่นเป็นส่วนของความสุขของคุณแค่ไหนเช่น
อืม
คุณก็เห็นคนที่มันตื่นเช้าขึ้นมา
อืมอืมอืม
นั่งกวาดยืนกวาดถนนให้คุณน่ะ ให้บริการคุณน่ะ
ครับ
ใช่ป่ะผมนึกถึงเพลงแบบแอดคาราบาวตอนผมเด็กๆเงี้ยคนหากินสัตว์หากินเนี่ย
อื ม
คือเวลาเราพูดถึงระบบนิเวศเนี่ยวันนี้เนี่ยผมอยากคุยเรื่องระบบนิเวศเยอะ
ครับ
ระบบนิเวศเนี่ยมันไม่ได้มีแต่ในชนบทหรือในธรรมชาติ
อืม
เมืองเนี่ยมันมีความซับซ้อนเพราะมันเป็นทั้ง มันเป็นทั้งสิ่งซึ่งเรามักจะถูกสอนมาว่าเมืองคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น
ครับ
แต่ในสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมันมีระบบและมันมีธรรมชาติที่
อืม
ที่มันมีชีวิตของมันทุกวัน
อืมอืม
เหมือนเวลาคุณตื่นมาแล้วคุณนอนเมืองเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต่างจากระบบธรรมชาติมันเป็นระบบ ซึ่งไม่ได้มีคนคนเดียวกำหนด
ครับ
นึกออกไหมทุกคนมันทำงานสสารสอดคล้องแต่ทุกคนกินชีวิตกันชีวิตที่ดีของคุณนะเป็นชีวิตที่ดีของคนอื่นในเมืองหรือเปล่าแล้วเราทดแทนชดเชยผสานสอดคล้องกันยังไงเช่นคุณเราอยู่ในห้องนี้แม่งเย็น
ครับ อืม ครับ
แต่ไอ้ความเย็นของเรามันทำให้คนอื่นร้อนขึ้นมาที่อยู่ข้างนอกเงี้ย
อืม
ใช่ป่ะเรามีตึกเรามีตึกมี
ใช่
facility นี้ที่ดีทุกคนเข้าถึงป่ะ เรามีรถไฟฟ้าที่ดีคุณไล่ใครออกไป
อืม
ใช่ไหมเรามีระบบรถไฟฟ้าที่สวยงามวิ่งมาถึงตรงนี้ได้ใกล้ๆแล้วคนที่ไม่มีตังค์ขึ้นได้ป่ะ
ครับ ไม่ได้ไง
เห็นไหมฉะนั้นประเด็นก็คือว่า มันเป็นระบบนิเวศแบบนึง
อืม
ทั้งนิเวศมนุษย์ นะครับหมายความว่าคุณสัมพันธ์กับคนอื่นยังไงคนรวยคนจน
ครับ ครับ
ใช่ไหมทำไมคนรวยแม่งมีเลนกลับมากกว่าคนจนแม่งเบียดกันอยู่บน
อืม
บนรถเมล์
ครับ
ใช่ไหมความสัมพันธ์ของชุมชนกับชุมชน
อืม
ใช่ไหมมันมีทั้งบวกทั้งลบนะอ่ะชุมชนนี้หรูอีกชุมชนอยู่ติดกันจนแล้วยังไงบางทีก็เป็นแหล่งแรงงานให้กับคนรวยเขาได้งานทำจากคนรวยเหมือนกันแต่สวัสดิการเขาความปลอดภัยในชีวิต
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า มีไหมใช่ไหม
อืม
หรือ ห้างออฟฟิศหรูๆ
ครับ
คนก็ต้องกินอาหารริมถนนไม่งั้นอยู่ไม่รอดหรอกทุกวันใช่ไหมมีตลาดนัดคนลงมาเดินเห็นไหมคือชีวิตมัน
อืม อืม
สัมพันธ์กันระหว่างคนกับคน
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ย นิเวศวิทยาเมืองมันเป็นสาขาใหญ่ซึ่งคนยังไม่ค่อยสอนกันภาษาอังกฤษเรียกว่า urban นะครับ ecology หรือจะให้ลึกขึ้นไปเนี่ยคือ
อืม
urban political ecology ก็คือ
ครับ
นิเวศวิทยาการเมืองในระดับเมืองหมายความว่าเวลาที่เราเห็นธรรมชาติของเมืองต่างๆบางทีเนี่ย
การเมือง ครับ
มันแฝงไปด้วยอำนาจเช่นคุณจะสร้างสวนขึ้นมาสักแห่งเงี้ย
อืมอืม
ใช่ไหมคุณบอกโอ้มันเป็นพื้นที่สีเขียวแต่มันเป็นพื้นที่สีเขียวที่ ที่คุณบางครั้งคุณไล่คนออกอ่ะใช่ไหมคุณไล่ชุมชนออกเพื่อจะทำสวนสาธารณะแล้วคุณก็บอกว่าขอบคุณที่คืนพื้นที่ให้
อืมอืม อืม อืม
นึกออกว่า
ครับ
อันนี้คือระดับที่สองนะก็คือคุณพูดถึงสวนพื้นที่เราแม่งคลั่งพื้นที่สีเขียวในเมืองถูกไหม
อืม
แต่คำถามคือพื้นที่สีเขียวในเมืองอ่ะ เราคำนึงถึงเรื่องอื่นนอกจากพื้นที่หรือเปล่า
อืม
คือในในบรรดานักผังเมืองโบราณเนี่ยมันมีความเชื่อที่คุณจะต้องผสาน
ครับ
มิติทางธรรมชาติเข้ากับมิติของเมืองด้วยนะ
อืม
เพื่อที่จะเป็นแบบ Garden City ให้มันมีความ หลากหลายแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่ได้คิดขนาดนั้นไงคุณคิดแค่
อืม
ด้วยสายตาอยากให้ตรงนี้เขียวอยากให้ตรงนั้นเขียวออกแบบอยู่ในกฎหมายว่าเออต้องมีพื้นที่สีเขียว
ครับ
ใช่ไหมอ้างว่ามันจะดีกับอากาศจริงๆมันก็ไม่เห็นจะมีผลอะไรเท่าไหร่แต่ถ้ามันลึกกว่านั้นนะนิเวศวิทยาเมืองในในขั้นที่สูงกว่านั้นเนี่ยคนยิ่งพูดน้อยก็คือ อาจารย์ผมท่านหนึ่งในเมืองไทยท่านเคยพูดไว้นะผมชอบมากเลยก็บอกว่าเฮ้ยคุณจะสร้างพื้นที่สีเขียวเนี่ยในฐานะการมีธรรมชาติในเมืองเนี่ย ตัวชี้วัดมันไม่ใช่พื้นที่สีเขียวต่อจำนวนคนนะเว้ย
อืม
ไอ้นี่แม่งคิดแบบโคตรเห็นแก่ตัวเลย
อืมอืม
เอามนุษย์เป็นศูนย์กลางคุณเคยคิดไหมว่าถ้าคุณจะทำพื้นที่สีเขียวในกรุงเทพเนี่ยคุณควรจะทำพื้นที่สีเขียวในแบบที่มันเชื่อมต่อกัน
อื
เช่น
ม
กระรอกตัวหนึ่งอ่ะมันสามารถวิ่งได้ทั้งกรุงเทพไหม
อืมไม่
เท่าคนไหม
ไม่เท่า
เออหมายความว่าถ้าคุณอยากจะทำถนนวงแหวนคุณก็ต้องทำพื้นที่สีเขียวที่มันเป็นวงแหวนดิให้สัตว์มันอยู่ได้อ่ะคุณเคยคิดหรือเปล่า
ครับ อืมก็เหมือนกับเราไปสร้างให้มันเป็นเกาะของมันอยู่แค่นั้นจำกัดแอเรีย
ถูกป่ะ ใช่หมายความว่า ว่าคุณจะทำธรรมชาติเนี่ย
อ่า
คุณต้องคิดถึงสิ่งซึ่งเราเรียกว่าระบบนิเวศวิทยาหรือระบบธรรมชาติของเมืองไม่ใช่
ครับ
ทุกอย่างคือการประดิษฐ์ด้วยสวน
อืม
ดูอยากวันหนึ่งก็อยากจะเอาดอกไม้ไปตั้งตรงนี้ก็ตั้งไอ้นั่นมันคือการจัดสวน
ครับ
แต่การจัดสวนมันไม่ใช่ระบบนิเวศ
อืม
เหมือนสวนสาธารณะเนี่ย คุณไม่ได้ทำแค่ลานถูกไหม
ครับ
คุณต้องทำระบบนิเวศ ใช่ไหมอันนี้แล้วลึกกว่านั้นน่ะ
อืม
สิ่งที่คุณไม่เห็นก็คืออะไร คุณมีความเข้าใจเรื่องต้นไม้และนกในเมืองไหมแมลงในเมืองเนี่ย
อืม
มันมีชีวิตยังไงโอเคคุณคิดแต่จะกำจัดมันอะ
ครับ อืมอืม
ถูกไหมแต่มันไม่ตายอะ มันมีงานวิจัยระดับไหนที่เข้าใจเรื่องยุง
อืม
เข้าใจเรื่องหนูเข้าใจเรื่องแมงสาบเข้าใจเรื่องงูในเมืองอะคุณมีแต่บริษัทรับกำจัดถูกป่ะแต่คุณไม่เข้าใจว่าเหตุผลอะไรล่ะที่มันอยู่อะ
อืม ครับ อืม
และเหตุผลนั้นเนี่ยมันสัมพันธ์หรือมันไม่สัมพันธ์กับมนุษย์เช่น
อืมอืม
อ่ะหนูมันอยู่กับขยะก็แปลว่าคุณต้องเข้าใจระบบขยะในเมือง
อืม
คุณก็ต้องเข้าใจว่าทำไมคอนโดราคาแพงแม่งไม่ทำศูนย์อาหาร
อืม
ก็เพราะว่าแม่งมีขยะ ถูกไหมคุณถึงต้องไปทำคุณถึงก่อนจะมียุคแกร็บเนี่ยคนรวยที่อยู่คอนโดไม่มีอะไรจะกินเขาถึงต้องไปหากินตรงอื่น
อืม
เพราะว่าคอนโดส่วนใหญ่เขาไม่เขาไม่จัดระบบอาหารให้คุณ
ก็คือต้องไปซื้อข้างนอกในละแวกนั้น
ใช่เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะมีขยะ
ครับ
แต่ว่าคุณก็ยังคิดมันแบบนี้คุณยังไม่มีระบบนิเวศของเมืองใช่ไหม
อืม ครับ
คุณยังไม่เข้าใจหรือเหี้ยอย่างเงี้ยคุณก็ไปไล่มันไป
อืมอืม
จับไล่จับแล้วก็ไปปล่อยที่อื่นไล่จับไปปล่อยที่อื่นก็มันมาได้ไงอ่ะมันมีมันมีระบบอะไรของมันมันเป็นตัวชี้วัดอะไร ถูกไหมคือเรา ทุกอย่างเนื่องจากมันเป็นมนุษย์ประดิษฐ์ใช่ไหมไอ้สิ่งแมลงสัตว์ต่างๆมันจะเป็นสิ่งแปลกปลอม
อืมอืม
ถูกไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยที่ผมพยายามจะบอกก็คือว่าเฮ้ยคุณต้องเข้าใจธรรมชาติของเมืองหรือว่าคนซึ่งคิดอยากจะมาเพาะปลูกในเมืองอย่างเงี้ย
ครับ
วิธีคิดการเพาะปลูกในเมืองคุณก็จะคิดง่ายๆแค่ว่าเรากลัวจะไม่มีอะไรจะกินเราก็เลยต้องเพาะปลูกใช่ไหมเพราะว่ามันมันมันก็จะได้มีของกินไม่ต้องพึ่งพาชนบทแต่ว่าคุณจะไม่คิดถึงมันเป็นระบบไงคุณคิดดินแค่เป็นเรื่องการเกษตรคุณไม่ได้คิดถึงว่าเฮ้ยในเมืองแห่งเนี้ยถ้าเกิดคุณจะมีสวนสาธารณะมันควรจะต้องจำลองธรรมชาติที่
ครับ อืมอืม อืม อืม
ที่ให้คนได้เข้าใจได้ศึกษา ใช่ไหมแล้วมันจะมีความยั่งยืนของมันยังไงอ่ะก็แปลว่าคุณต้องเข้าใจระบบ
ครับ
ในระดับหนึ่งหรืออีกด้านหนึ่ง การจัดการน้ำท่วมอย่างเงี้ย
อืมอืม
ถ้าคุณเข้าใจระบบนิเวศวิทยาคุณต้องเข้าใจว่าคลองเนี่ย มันต้องมี พื้นที่ชุ่มน้ำด้านข้างไม่ต้องคิดถึงระบบใหญ่ที่เรียกว่าแก้มลิงอย่างเดียวสิ
ครับ อืมอืม
คุณต้องคิดว่าคุณถ้าคุณไปดูสิงคโปร์อย่างเงี้ยมันมีคลองที่คุณต้องมีพื้นที่ด้านข้างเพื่อเวลาน้ำท่วมเนี่ยมันจะได้เอ่อขึ้นมาได้
อืม
แต่ของไทยเนี่ยคุณมีคลองแล้วคุณก็เอาคอนกรีตตั้งอย่างเงี้ยใช่ไหม
ตั้งไม่ให้น้ำรั่วออกมา
เออแต่ทีนี้คุณไม่เข้าใจระบบของมนุษย์กับคลองหรือว่า
ครับ
พื้นที่บางพื้นที่มันเป็นพื้นที่ต่ำเนี่ย
อืมอืม
คุณต้องคำนวณแล้วว่าบ้านเนี่ยมันจะอยู่บนพื้นไม่ได้
อืมอืม
ใช่ไหมเพราะถ้าบ้านมันอยู่บนพื้นเนี่ยน้ำมันเข้าแล้วแมลงมันเข้าฉะนั้นบ้านในเมืองไทยจริงๆเนี่ยในเมืองมันต้องมีเสา
ครับ อืม
ใช่ไหมหนึ่งมันจะกำจัดแมลงได้อะไรเงี้ยคือคุณไม่มีระเบียบที่คือคุณจะบังคับให้คนทำอะไรอย่างนี้เลยไง คุณเห็นยัง
เขาบอกว่าก็เขาบอกว่ากรุงเทพมันขึ้นอยู่กับภูมิประเทศไงที่ว่ามันไม่เอื้ออำนวยทำให้เราเจอน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยมัน
ก็ถูกแต่ถ้าคุณจะอยู่กับกับสิ่งนี้คือคุณจะไม่เคยเข้าใจธรรมชาติของกรุงเทพไง
อืม ครับ อืม
จนถึงวันนี้ทุกปีคุณก็โวยวายเรื่องน้ำท่วมแต่ว่าคุณไม่เคยเห็นพื้นที่คลองใช่ไหม
อืม
คลองคือสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติของกรุงเทพไง
ครับ
คุณไม่เคยเข้าใจพื้นที่คลองไง
อืม
ทุกวันนี้เวลาคุณเห็นกรุงเทพคุณก็จะเข้าใจแต่ถนนกับรถไฟฟ้า
อืม
นะฮะแต่คุณไม่ได้เข้าใจและคุณมีแผนที่กรุงเทพที่มันเป็นพื้นที่คลอง
ครับ
คุณจะต้องเริ่มเข้าใจว่าคุณจะใช้ระบบคลองในการลดปัญหาน้ำท่วมยังไงนี่คือความเข้าใจธรรมชาติของพื้นที่สิฮะ
อืม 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 คิดว่าครับ
ใช่ไหมคือเหมือนกับ คุณเรียนวิชาภูมิสถาปัตย์อย่างเงี้ย
ครับ
คุณเข้าใจ landscape ในฐานะที่คุณจะเนรมิตหรือคุณเข้าใจ landscape ในฐานะธรรมชาติแล้วคุณก็ต้องรู้ว่าต่อให้มันเป็นเมืองเมืองมันก็สร้างอยู่บนระบบธรรมชาติ
ครับ ครับ
แล้วคุณต้องรู้ว่ากรุงเทพเป็นที่ลุ่มที่ดอนที่น้ำท่วมถ้าเป็นที่น้ำท่วมคุณจะแก้ปัญหายังไงโดยที่
อืมอืม อืม
ทำให้มันยั่งยืนไม่ใช่ว่าคุณคิดว่าคุณจะถม
อืม
วิธีใช้เทคโนโลยีอย่างเดียวเนี่ยคุณก็จะไปจมปัญหาเดิมเหมือนคุณแก้ปัญหาน้ำท่วมใช่ไหมคุณก็ใช้วิธีสูบ
อืม
ใช้วิธีสูบแล้วก็ใช้วิธีวัดว่ามันจะต้องไม่เกินเท่านี้ถึงจะประกาศเป็นน้ำท่วมแต่คุณไม่เข้าใจว่าถ้าระบบน้ำท่วมคุณไปหาจัดการพื้นที่ตรงนั้นให้ดีเนี่ยแปลว่ากรุงเทพมันจะต้องมีพื้นที่ซึ่งมันเป็นหนองคลองบึง
ครับ
เพิ่มจำนวนจากนี้ไม่ใช่ถนน
อืม
ใช่ไหมเพื่อที่จะทำให้ระบบกรุงเทพมันอยู่ได้ประเทศอื่นทำไมมีน้ำท่วมมันแก้ได้สิงคโปร์มันแก้ได้ยังไงอะแต่ปัญหาสิงคโปร์มันก็มีปัญหาเรื่องระบบธรรมชาติของมันนะเพราะว่าถึงเวลาแล้วเนี่ย
อืม ครับ
มันไปทำเขื่อนใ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 นน้ำเลยแต่ว่ามันก็จะขยับเขื่อนไปมาได้เพื่อให้เอาน้ำจืดเนี่ยกลับมาใช้ได้แต่ว่ามันมันเป็นวิธีที่คุณจะต้องเข้าใจระบบธรรมชาติของเรามันเป็นวิธีง่ายๆคือปิดประตูหนีมัน
อืม อืม อืม
ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อจะโยงกลับมาให้เห็นว่า
ครับ
อย่าเพิ่งไปมองเมืองว่าเป็นสิ่งเลวร้ายอย่าเพิ่งไปมองเมืองว่าเป็นสิ่งซึ่งแบบตรงข้ามกับ
ครับ อืมอืมอืม
กับธรรมชาติกับชนบทที่สวยงาม
อืม
คุณทำให้เมืองมันสวยงามได้แต่ต้อง
ครับ
ต้องเข้าใจว่าเมืองที่สวยงามคือเมืองที่ทุกคนมีชีวิตอยู่ด้วยกันได้
ไม่ใช่ว่ากรุงเทพดีๆชีวิตที่ลงตัวคือลงตัวแค่คนบางกลุ่ม
อ่า ใช่แล้วก็
อ่า
ไม่ใช่แค่ว่าเมืองคือสิ่งซึ่งจะถูกเนรมิตโดยผู้รู้เพื่อจะมาสนองความต้องการของคุณ
ครับ อืม
เมืองเนี่ยมันเต็มไปด้วยผลประโยชน์และความขัดแย้ง
ครับ
ชีวิตของคุณเนี่ยมันกินชีวิตของคนอื่นด้วยฉะนั้น
อืม
เวลาที่เราจะออกแบบเมืองมันไม่ใช่ออกแบบเพื่อให้คนมีชีวิตที่ดีคนเดียว
ครับ
มันต้องออกแบบเพื่อให้ความขัดแย้งในเมืองมันลดลง
อืม
ใช่ไหมเพื่อให้คนมันรู้สึกว่ามันอยู่ร่วมกันได้ไม่ใช่อยู่ร่วมกันได้เพียงแค่ว่าเพราะมีสิ่งประดิษฐ์ที่สวยงาม
ครับ ครับ
หรือมีผังเมืองที่สวยแต่ว่ามันต้องลด
ความขัดแย้ง
ความขัดแย้งสร้างความเป็นธรรม
ครับ
ให้คนในเมืองมีโอกาส นะครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่
ครับ คือฟังอาจารย์พูดมาแกเหมือนกับว่า เราจำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตแบบมองภาพว่ามันเป็นโลกสวยหรือ happy หรือเปล่าในการใช้ชีวิตในกรุงเทพเนี่ยเพื่อที่เราจะได้แบบมองว่ามันเมืองกรุงเทพมันไม่ใช่เมืองที่แย่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเรา happy ได้แต่ว่าเราเราต้องมี
อืม
มี second thought นิดนึงอะว่าเวลาที่เรา
อืม
happy อะคนอื่นเขา happy กับเราว่า
อืม
โอ้โหไปยืนหรูบนสวนเนี่ยถ่ายรูป
ครับ
Instagram กันตลอดเวลา เฮ้ยไอ้ตรงนี้มันเคยเป็นอะไรมาก่อนวะ
อืมอืม
ไอ้ไอ้คนที่เขาเคยอยู่ตรงเนี้ยเขาไปอยู่ตรงไหนวะ
ครับ
หรือคุณกำลังบอกว่าเฮ้ยคนพวกนี้มันมันก็ไม่มีสิทธิ์จะอยู่แล้วไม่มีโฉนดไม่มีตังค์เนี่ยแต่จริงๆเขา
อืม
contribute เขาทำงานให้เมืองเปล่า
ครับ
ใช่ไหมไอ้คนที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยแบบแม่งแบบไม่รู้ว่าคนพวกนี้เป็นใครมีแนวโน้มจะแบบมาทำร้ายคุณหรือเปล่าแต่จริงๆเขาทำประโยชน์ให้เมืองเหมือนคุณเปล่าอ่ะเขามีชีวิตที่ดีพอหรือเปล่า
แสดงว่าสำอืม
ไม่ใช่คุณอยู่ในเมืองแต่คนที่จนกว่าคุณแต่ต้องมาทำงานบริการในเมืองต้องออกมาอยู่รอบเมืองหมดเลยอ่ะเพราะ
อืมอืมอืม อืม
ที่ดินในเมืองแพงเกินไปที่เขาจะอยู่อย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นธรรมกับเขาเปล่าอ่ะเขาเป็นเขาสร้างสรรค์เมืองให้คุณทุกวันอ่ะเฮ้ยคุณเขาไม่มีที่อยู่ในเมืองได้ไงวะ
อืมอืม อืมอืม
ใช่ไหมคุณจะมาเถียงกันว่าเฮ้ยคุณไม่มีสิทธิ์อยู่ก็แปลว่าคุณต้องปรับระบบ การอยู่ให้มันสามารถที่เขาจะอยู่ได้ด้วยดิ
อืม
ไม่ต้องแจกโฉนดก็ได้ระบบค่าเช่าต้องเป็นธรรมขึ้นป่ะ
ครับ อืม
ในเมืองเนี้ยคุณได้รับการปกป้องหรือเปล่า
อืม
โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณจ่ายค่าแรงรายวันเนี่ย
ครับ
คนที่ได้ได้รับค่าแรงรายวันเขาจะคำนวณค่าเช่าบ้านไงวะ
อืม
เขาจะมีชีวิตในการเช่าบ้านที่มีดีกว่านี้ได้ไงเวลาพูดถึงสวัสดิการแรงงานอย่าคุยแต่ค่าแรง มันต้องคุยเรื่อง item พวกนี้ด้วย
อืม
ถูกว่า
แล้วยิ่งเป็นรายวันความแน่นอนทางรายได้ก็ไม่มี
ใช่แล้วเขาเขาไม่มีความแน่นอนใน
ครับ
ในรายได้เขาจะมีบ้านอยู่ไงวะ
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วคนเราอ่ะแล้วเราอ่ะเรามีรายเดือนเราถึงจะมีบ้านที่ดีขึ้นได้ถูกป่ะ
อืม
คนที่เขาอยู่รายวันเขาจะอยู่ยังไงความมั่นคงเขาจะอยู่ยังไง
มันแสดงให้เห็นเลยนะว่าการออกแบบเมืองมันสอดคล้องกับเรื่องราวของโครงสร้างของพื้นที่
เอ่อเวลาผมพูดเรื่องการออกแบบเมืองคือเรื่องแบบนี้นะเว้ย
<laughs> ครับอืม
ไม่ใช่สวนขนาดใหญ่ไม่ใช่ทางเดินขนาดใหญ่อย่างเดียวอ่ะ
ครับ ครับ
มันสัมพันธ์กับความเป็นจริงอีกชุดหนึ่งซึ่ง คนโลกสวยอาจจะไม่ค่อยเห็น
อืม
เข้าใจป่ะ
ครับ
ไม่มีปัญหาผมไม่มีปัญหาผมก็ enjoy
อืมอืม ปัญหามันดูเยอะจังแล้วอาจารย์คิดว่าในมุมมองของนักรัฐศาสตร์เนี่ย นโยบายของผู้ว่ากรุงเทพเองเนี่ยมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้มากน้อยแค่ไหน
ที่ผ่านมาน้อย
ครับ
คือถ้าพูดในทางรัฐศาสตร์พูดในทางการบริหารเมืองโดยตรงเนี่ยผมเป็นคนซึ่งผลักดันเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับอันนี้ขออวดอ้างนิดนึงชอบพูดบ่อยๆจนมันเริ่มติดตลาด
อืม ครับ อืม โอ้ <laughs> ครับ
คือมันมีสองประเด็น
ครับ
สมัยผมหนุ่มกว่านี้ห้าวันนี้เนี่ยผมฟันธงตลอดเวลาเลยนะว่าหมาก็เป็นผู้ว่าได้
อืมหมาเป็นผู้ว่า
นะครับเคยเขียนด้วยเคยพูดบ่อยๆ
ครับ อืม
ทำไม ก็เพราะว่า ผู้ว่ากทมเนี่ยไม่เคยทำงานอะไรที่ตัวเองทำได้คนเดียวไง
อืม
องค์กรมันเล็กคือดูเหมือนใหญ่เงินเยอะจริงแต่
อืมอืมอืม
สถานะของของผู้ว่ากทมในในมุมมองของระบบรัฐรวมศูนย์เนี่ยมันเล็กมากนะมันเท่ากับนายกเทศมนตรีคนหนึ่ง
อืม มีความเป็นเอกภาพไหมหรือว่าต้อง
คือคนอื่นเขาก็ทำ
ครับ
กรุงเทพเนี่ยต่อให้บอกว่ามีสักยี่สิบหกอย่าง
อืม ครับ
ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดอย่างหรือยี่สิบเจ็ดอย่างเนี่ย คนอื่นก็ทำจัดหาถนนก็ทำทำคือมันมีหน่วยงานอื่นทำทั้งหมด
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันมันมีเรื่องที่ควรจะทำแต่ไม่ได้ทำเช่นต้องดูแลเรื่องรถเมล์ตัวเองเงี้ยก็ไม่ทำ
อืม
ใช่ไหมน้ำไฟตำรวจก็ไม่ได้ดูเอง
อืม
ฉะนั้นมันในระบบการบริหารมันยุ่งเหยิง
ครับ
ถามว่าอยากทำอะไรไหมทำได้แต่นี่คือประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า
อืม
ฉะนั้นสุดท้ายแล้วความเป็นจริงของผู้ว่ากทมเนี่ย มันมักจะเหลืออยู่แค่สองเรื่อง
ครับ
โดยทั่วไปก็คือขยะกับน้ำท่วม
ขยะกับน้ำท่วมก็จะคิดถึงผู้ว่า
ใช่มันกลายเป็นความเป็นจริง
<chuckles> ครับ
แล้วก็จะไอ้ผู้ผู้ว่าคนไหนที่มันจะเป็นคนที่ unpopular ที่สุดก็คือคนที่แม่งไม่ทำเรื่องพวกเนี้ย
อืม
ที่แม่งบอกว่าทำไม่ได้อะประดิษฐ์คำขึ้นมาโอ้น้ำรอระบายบ้างฝนพันปีมันก็จะถูกด่าไง
ครับ
ฉะนั้น น้ำท่วมผู้ว่ามันต้องเดินออกมาไม่ใช่อ้างว่าไปบริหารเพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่มีปัญญาแก้สิ่งเดียวคือคนต้องออกมายืนมาถูกคนด่าเพราะเพราะว่าคุณออกแบบระบบที่มันผิดเพี้ยนคุณใช้วิศวกรรมนำธรรมชาติฉะนั้นคุณก็แก้ไม่ได้หรอก
อืม ครับ อืม
ถูกไหมเพราะคุณเป็นวิศวะโบราณ
ครับ
คุณก็คิดว่าคุณจะถมโครงสร้างงบประมาณต่างๆเข้าไปแต่ว่า
อืม
โลกร้อนมันเปลี่ยนหมดอะ
ครับ
ระบบน้ำระบบอะไรมันเปลี่ยนหมดอะไอ้โครงสร้างที่คุณสร้างมันไม่
มันไม่สอดคล้องกับ
มันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงซึ่งมันเปลี่ยนไปวิธีคุณก็จะถมเงินลงไปเรื่อยๆจนเชื่อว่าจะแก้ได้มันแก้ไม่ได้
สิ่งที่เกิดขึ้น ครับ อืม ฟังดูไม่มีความหวังเลยเรา
ถูกไหม มี
เราเราจะหวังกับใครครับ
แต่ว่าจะเล่าให้ฟังว่า อย่างน้อยเนี่ยคุณก็ต้องออกมาด่าหรือมีวิธีคิดใหม่ในเรื่องการแก้ปัญหาน้ำท่วมที่มันดีกว่านี้แล้วก็ต้องเข้มงวด
อืม อืม ครับอืม ครับ
ประชาชนก็ต้องแบกภาระรับสิคุณรู้เลยยังเวลาคุณซื้อที่ดินนะเขตนี้คือเขตที่น้ำท่วมสูงกว่าอีกเขต
อืม อืม
รู้ป่ะหรือไม่รู้หรือไม่สนแล้วถึงเวลาก็ไปด่าเขา
อืม
ใช่ไหมหรือระเบียบการก่อสร้างมันก็ต้องเปลี่ยนสิ
ครับ
ใช่ไหมระเบียบต้องเปลี่ยนแล้วบ้านคุณเนี่ย คุณต้องยกสูงขนาดนี้ไม่งั้นคุณอยู่ไม่ได้นะคุณจะบอกคุณมีสิทธิฉะนั้นถ้าน้ำท่วมไม่ต้องโวยนะ
อืม ครับ
ถูกไหม
คุณต้องยอมรับสภาพตรงนี้
คือ คือคุณต้องรู้ก่อนในหลายๆเรื่องใช่ไหมหรือถ้าคุณคิดว่ามันสำคัญอันตรายคุณต้องไม่ให้ปลูกแบบนี้
อ่า ครับ อืม
ใช่ไหมอันนี้คือในระดับที่หนึ่งแต่ในระดับที่สองสิ่งที่ผมพยายามจะพูดที่ผมบอกว่าเออผมพยายามเน้นเรื่องนี้ก็คือ
ครับ
เราเป็นกรุงเทพมหานครเป็นการปกครองที่ล้าหลัง
อืม
ในยุคหนึ่งเราเชื่อว่าเราก้าวหน้าที่สุดเพราะเรามีการเลือกตั้ง
ครับ
แต่ระบบการเลือกตั้งไม่สามารถแก้ปัญหากทมได้เพราะ เรามีระบบเขตที่ล้าหลังมาก ระบบเขตเนี่ย ผู้อำนวยการเขตห้าสิบคนมีใครรู้ไหมว่าเป็นใคร มาจากไหน
อืม
เขาเป็นแค่เจ้าหน้าที่กทมที่ผู้ว่าเลือกขึ้นมานะฮะ
อืม
แล้วภูคือจำนวนคนที่มีคุณสมบัติเหลือกี่คน
ครับ
ผมว่าคุณสมบัติน้อยกว่านายอำเภออีก
อืม
นายอำเภอเนี่ยผมอาจจะคิดว่าเขาเชย แต่นายอำเภอเนี่ย เขาแข่งขันกันเยอะกว่ากว่าเขาจะได้เป็นนายอำเภอ
ครับ
เขามีหลักสูตรมหาศาลเขาต้องผ่านคนกี่คนกว่าจะเขาจะขึ้นมาเป็นนายอำเภอคุณคิดว่าผู้อำนวยการเขตเนี่ย ผ่านมาแค่ไหน
อืม
มีความรู้จริงในพื้นที่แค่ไหนเราประเมินก็ได้ไหม นายอำเภอเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเป็นการรวมอำนาจจริงแต่เขาต้องมีลูกล่อลูกชนในระดับหนึ่งเขาต้องมีความเข้าใจเขาต้องประสานงานกับเจ้าหน้าที่กี่ระดับ
อืม ครับ อืม
ถามว่าผู้อำนวยการเขตทำอะไรได้บ้างคุณเห็นกรณี สามสี่ ปีที่ผ่านมา
ครับ
ป้าเนี่ยทุบรถหน้าบ้านยังนายผู้อำนวยการเขตหรือรักษาการยังบอกให้ไปอยู่ที่อื่นอ่ะ
อืม
ใช่ไหมมีปัญหาเรื่อง
อืมครับ
พระสวดมนต์ตอนเช้ากับคอนโดที่ยังมาโวยวายกับพระอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อที่ระฆัง
เออแล้วคุณคิดดูดิคนคนที่เป็นผู้อำนวยการเขตเนี่ยความเข้าใจแบบนี้ยังไม่มีอ่ะ
อ่า
คือหนึ่งคุณต้องเลือกตั้ง
ครับ
สอง
เลือกตั้งผู้อำนวยการเขตใช่ไหมครับอืม
ใช่ หรือสอง ถ้าไม่เลือกตั้งระบบประเมินต้องดีกว่านี้สภาเขตเป็นสภาที่ปรึกษา
ครับ อืม
ปัจจุบันโดนยุบกำลังจะตั้งแบบใหม่ยังไม่รู้เป็นยังไง
ครับ
ใช่ไหม สามมันเป็นไปได้ไหมที่เราจะสร้าง สภาเขตให้มันเข้มแข็งขึ้นแล้วไปจ้างผู้อำนวยการเขตเหมือนผู้จัดการทีมบอลเลย
ครับ อืม
คุณไปจ้างนักบริหารดีๆมาบริหารเขตคุณดิ
อืมอืม
แน่นอนผู้ว่าต้องดูภาพรวมห้าสิบเขต แต่ผู้อำนวยการเขตมันต้องรับผิดชอบกับพวกเรามากขึ้นอ่ะ
อืม
ผมพูดตรงนี้ไม่ใช่เพ้อฝันคุณดูจังหวัดนนทบุรีที่คุณอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ในด้านหนึ่งเอ้ยเชยเป็นจังหวัดอีกด้านหนึ่งเนี่ย ถ้าตรงไหนมันเจริญมันเป็นเทศบาลเว้ย
อืม
นายกเทศมนตรีคุณเลือกสทคุณเลือก
อืม อืม
อย่างน้อยมันเดินมาไหว้คุณ ผู้อำนวยการเขตมันเดินมาไหว้คุณไหม
อืมไม่
เออเขตนึงมีสทคนหนึ่งสขคุณก็ไม่รู้เป็นใคร
ยัง ครับ
ใช่ไหมคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะแต่ในชนบทเนี่ยหรือในต่างจังหวัดรอบกรุงเทพเนี่ยเขาไปไกลแล้วคุณ
อืม
อบจเขาก็มี เทศบาลเขาก็มีอบตเขาก็มีคุณก็รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนใครอยู่ตรงไหน
อืม
บ้านผมเนี่ยอยู่เขตบางนาผมไม่เคยรู้ผู้อำนวยการเขตบางนาเป็นใคร
ครับ ครับ
สกเป็นใครสขเป็นใคร
อืม อืม
ผมข้ามไปอีกซอยหนึ่ง เทศบาลตำบลด่านสำโรง
อืม
น้ำท่วมเทศบาลไม่เอารถออกมาขอโทษประชาชนแล้วกำลังสูบน้ำครับปีใหม่สงกรานต์มีป้ายติดยกมือไหว้ผู้คน
อืม อืม
นึกออกไหมคือ คุณมองว่ากรุงเทพมันเจริญอ่ะ คุณได้อะไรจากเขต
อืม
คนที่จริงๆเป็นผอ.เขตปัจจุบันจริงๆคือสก
อืมสก
กับสสเพราะว่า
ครับ
เขาอะต้องพยายามที่จะไปผลักดันนโยบายเพื่อไปรองรับฐานคะแนนเสียงของเขา
ครับ
เข้าใจไหมแต่ผอ.เขตคุณไม่รู้เป็นใครเขาทำงานดีคุณมีสิทธิ์ชมไหม
อืม
เขาทำงานชั่วคุณมีสิทธิ์ไล่ไหมแล้วถ้าคุณไล่จากเขตนี้เขาไปอยู่เขตไหนอะ
อืม
ถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยวันๆสวดมนต์อยู่ในห้องอะคุณจะไปทำอะไรเขาได้อะ
คือ
คือมันทำได้ดีกว่านี้
ครับ
สำหรับผมอะผมไม่ได้บอกว่าถ้าเลือกตั้งผอ.เขตแล้วทุกอย่างจะจบ
ครับ
ผมถามว่าผอ.เขตมี accountability หรือความโปร่งใสพร้อมตรวจสอบพร้อมรับผิด
อืม
แค่ไหนอะ
อืม
ซึ่งเป็นหลักการสำคัญในการบริหารรัฐกิจนะ
ครับ
คุณจะทำยังไงกับเขาคุณจะประเมินเขายังไงอะ ชีวิตคุณมีแต่การประเมินอะทำทำงานก็ถูกประเมินสอนหนังสือก็ถูกประเมินเป็นนักเรียนก็ถูกสอบผอ.เขตมันถูกใครสอบบ้างวะ
อืม อืม
ประชาชนสอบอะไรผอ.เขตได้บ้างอะ
อืม
ผู้ว่าที่ดีไม่ได้เอาดีเข้าตัว
ครับ
แต่ผู้ว่าที่ดีจะต้องบริหารห้าสิบเขตให้ไปด้วยการเขตไหนอ่อนไปกระตุ้น
อืม
ใช่ไหมเขตไหนดีนำมันเป็นตัวอย่าง
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยเมืองใหญ่เป็นอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยคุณอาจจะมีแบบ ว่าที่ใช่ไหมผู้บริหารเมืองระดับนี้ก็ได้ที่ต่อไปไต่เหมือนลีกฟุตบอลน่ะเออผมเคยบริหารตัวนี้ดีผมบริหารอีกที่นึง
อืม ก็ขยับเขยื้อนขึ้นมาจากเขตเล็กๆเป็นเขต
ผมเข้ามา เออต่อไปนี้เออใช่ก็ทำได้
ใหญ่ ครับ
มันเป็นระบบ City Manager
อืม
ในในอเมริกามีเยอะแยะเป็นเป็นเขาเรียกว่า
ครับ
แกนหลักเลย
อืมอืม
เมืองที่ไม่ใหญ่มากแต่กรุงเทพเนี่ยอย่ามองกรุงเทพแค่เป็นกรุงเทพต้องมองกรุงเทพเป็นห้าสิบเมืองย่อย
ครับ อืม
จำนวนผู้คนในแต่ละเขตกรุงเทพมันใหญ่กว่าเมืองต่างจังหวัดอ่ะ
อืมอืมอืม
คุณมองกรุงเทพเป็นก้อนเดียวอย่างเดียวไม่ได้
อืมอืมอืม
บางเรื่องมันเป็นระดับกรุงเทพบางเรื่องมันเป็นระดับเขต
ระดับเขต ครับ
ใช่ไหมเขตแต่ละเขตมันมีทางจักรยานของตัวเองว่าล่ะ
อืม
เชื่อมโยงกับเขตอื่นอันนี้ว่าไป
ครับ
มันมีสวนที่ดีไหมหรือมันมีตลาดที่ดีพอไหม
อืม
คุณภาพโรงเรียนเป็นยังไง นะครับผมรู้สึกว่า
อืม
อย่ามองแต่กรุงเทพ
ครับ
มองทุกเขตด้วยนะครับ
อ่าสุดท้ายแล้วครับ อาจารย์เคยวาดฝันภาพเมืองกรุงเทพในฝันของในมุมมองของอาจารย์หรือเปล่า
พูด
ยูโทเปียก็ได้หรือว่าเราไม่เคยมองตรงนี้เลย
พูดแบบสลิ่มนะก็คือแบบว่า อยากขี่จักรยานน่ะ
<laughs> ครับ
อยากขี่จักรยานได้ทั้งกรุงเทพ
อืม
ผมไม่เชื่อในเรื่องเมืองเดินได้อะทางกรุงเทพเพราะว่าใครมันจะบ้าเดินทางกรุงเทพนึกออกป่ะแต่ว่าจักรยานเนี่ยมันทำไงให้มันขี่ได้มากกว่านี้แต่ไม่ใช่จัดเลนจักรยานมาแล้วรถเมล์มันก็
อืม อืม
เบียดกันเหมือนเดิมแล้วก็ยังมีรถยนต์ให้สองเลนเหมือนเดิมมันบ้าบอ
อืมอืม ครับ
นะผมฝันว่า เราจะ ทั้งเดินทั้งขี่จักรยานแล้วทำให้คนอื่นๆที่เขา ไม่เดือดร้อนถูกผลักออกจากเมือง
อืมให้มันสอดคล้องกับวิถีชีวิต
อ่าผมไม่ได้อยากจะมาอธิบายว่าเรากรุงเทพนั้นจะดีสำหรับคุณหนึ่งคนคนคนหนึ่งคนคำถามคือ
อืม อืม ดีกับทุกคน
เฮ้ยกรุงเทพมันจะดีสำหรับทุกคนได้ยังไง
อืม
กรุงเทพมันจะทำให้คนมีโอกาสเพิ่มขึ้นยังไง
อืม
ไม่ใช่โอ้โหกรุงเทพเหมือนเหมือนห้างสักแห่งหนึ่งซึ่งตอนเย็นมีเวลาปิดแล้วมีแต่คนรวยนั่นนะที่อยู่ในคอนโดชั้นบนได้
ครับ อืม เพราะฉะนั้นกรุงเทพก็ไม่ควรที่จะเป็นเมืองที่ทำให้ชีวิต
ใช่ไหม
ดีๆให้กับคนสักคนหรือกลุ่มคนกลุ่มเดียว
ไอ้คำว่าของทุกคนเนี่ยมันยังไงคำว่าของทุกคนมันพอไหมล่ะ
อ่า ครับ
เช่นของทุกคนเสร็จพวกเราก็ต้องเดินออกจากเมืองตอนสามทุ่มเพราะว่าหมดเวลาของพวกเราแล้วเราต้องกลับบ้าน
อืม
แล้วเช้าแล้วก็เข้ามาเป็นแรงงานในเมืองใหม่อย่างนี้หรอ
อืม
ใช่ป่ะเฮ้ยมันต้องอยู่ด้วยกันให้ได้ดิวะแต่มันไม่ง่ายมัน
ครับ
เราก็ยังเป็นโจทย์เดิมอยู่ใช่ไหมกรุงเทพเป็นเมืองที่น่าเที่ยวแต่ไม่ใช่เมืองที่น่าอยู่
อืม อืม
ใช่ไหม คือเราติดอันดับเมืองน่าเที่ยวเมืองมันน่าเที่ยวมันตื่นเต้นมันสนุก ใช่ไหมเพราะมันไร้ระเบียบมันถึงสนุกใช่ไหม
แต่พอมาอยู่จริงๆมันกลับใช้ชีวิตลำบาก
ตอนอยู่มันลำบากใช่ไหมหลายคนก็อยู่ไม่ไหว
อ่า ครับ
ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ยังมีเสน่ห์ของมันนะ
อืม
คือยังไง ความเป็นเมืองมันเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้หรอกแต่การทำเมืองให้ดีขึ้นแม้แต่นิดนึงเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เรามีตัวตนนะ ไม่งั้นเราก็จะเป็นเหมือน สัตว์ที่ถูกเลี้ยงอยู่ในคอกใช่ไหมแล้วก็จะมี
อืม
คนซึ่งเชื่อว่าจะออกแบบคอกที่ดีที่สุดให้เรา